สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับพี่สุอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่สุจะมาทำ แกงคั่วมะระค่ะ นี่ค่ะ มะระนี่โอ้เมื่อเช้านี้ยังไม่เหลืองเลย อันนี้เริ่มเย็นๆมาเริ่มจะเหลืองแล้วค่ะ มะระเวลาเราเลือกมะระนะคะ ต้องเลือกเนี่ยค่ะ ตาใหญ่ๆนะคะ ตาใหญ่ๆ แล้วก็ผิวสีอ่อนนะคะ ลูกอวบๆนะคะ อย่างเงี้ยจะไม่ค่อยขมค่ะ เนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวเอง พี่สุตั้งตากแดดไว้มันก็เป็นแล้วค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนำมาตัดครึ่งค่ะ ที่ตัดไม่ใช่ตัดคนละครึ่งเพราะกำลังคิดว่าจะทำหมดลูกดีหรือจะไม่ทำหมดลูกดี เย็นแล้วด้วย ก็ไม่อยากให้เหลือเนี่ยค่ะ เวลาขูดไส้นะคะ ขูดออกให้หมดนะคะ มันจะไม่ขมเนี่ยค่ะ ตัวขมมันอยู่ตรงไส้มันเนี่ยค่ะ ขาวๆเนี่ยค่ะ แต่จริงๆอ่ะพี่สุชอบมะระขมนะ แต่ไม่ได้ขมแบบถ้าเขียวเข้มๆอ่ะมะระแบบชาวบ้านปลูกอ่ะไม่ค่อยดีค่ะ อันนี้ถ้าซื้อแบบมะระตามร้านเจ๊กนะ <laughs> จะดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้ามันจะดูลูกขาวๆอวบๆนะคะ มันจะไม่ค่อยขม ถ้าลูกเข้มๆเขียวๆแล้วก็ผอมๆแบบเนี้ย มันก็จะมีปัญหาขม แต่เนี้ยปกติอย่างเงี้ยไม่ขม ปกติถ้าทำธรรมดาก็ ไม่ขม แต่ว่าคุณยายจะทานไม่ค่อยได้ เขาก็จะขมอยู่นั่นแหละ ค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาคลุกกับเกลือนะคะ นิดนึง พี่สุทำแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวเหลืออีกหน่อยนึงเอาไว้ต้มจืด ก็ทานหมดนี่แหละค่ะ แต่ว่าอยากจะแบ่งไปทานต้มจืด อยากจะทานร้อนๆ ต้มจืดกับเห็ดหอม อันนี้พี่สุจะทำแค่เนี้ยประมาณจานหนึ่ง พอสำหรับคนเดียว เพราะว่าคุณยายก็ไม่ทาน อันนี้เดี๋ยวพี่สุ จะเอาไว้ต้มจืดดีกว่า หรือจะทำไปให้หมด หมดมันก็หมดวิไงลูกนี้คืนนี้มัน <laughs> วันนี้มันก็เข้าไปอยู่ในท้องพี่สุหมดอยู่แล้วล่ะค่ะ ต้มจืดดีไหมอ่ะ อยากจะแบ่งทำต้มจืดซะหน่อย ทานคนเดียวอยู่แล้วค่ะ คุณยายไม่ชอบของขมเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่สุไปทำต้มจืด สัก8ชิ้น เดี๋ยวไปทำต้มจืดอีกถ้วยหนึ่งเล่นๆทานเล่นๆ อันนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราคลุกเกลือค่ะ คลุกเกลือไปนิดนึงค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ค่ะคลุกเกลือใส่น้ำลงไปค่ะ แต่พี่สุไม่นี่นะเฉยๆเพราะว่า เดี๋ยวอันนี้ก็จะไปต้มอันนี้ก็เอาแช่ไว้ด้วย เอาไปต้มจืดซะหน่อยค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรนะคะมีหมูสับปกติเขาก็จะ การมะระแกงคั่วเนี่ยเขาก็จะทำกับหมูสามชั้นนะคะ ชาวบ้านเขาก็ทำกับหมูสามชั้นเราทานอาหารเจแล้วก็มีหมูสามชั้นเหมือนกัน นี่ค่ะพี่สุจะตัดออกมาสัก ประมาณนี้ก็พอสัก3 นิ้วค่ะ หมูสามชั้น ค่ะ อันนี้หมูสามชั้นของเรานะคะ ทำถ้วยเดียววันนี้ก็ไม่ทำเยอะ ค่ะโอเคค่ะอันนี้หมูสามชั้นแล้วก็มีพริกแกงนะคะพริกแกง น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาวนะคะน้ำมันพืช แล้วก็มีใบมะกรูดค่ะมีใบมะกรูด ใบมะกรูดแล้วเราก็มีกะทิค่ะเราทำถ้วยเดียวเราใช้กะทิกล่องเล็กค่ะประมาณ150 ml นะคะ ใบมะกรูดเดี๋ยวเราจะฉีก เนี่ยค่ะของพวกนี้ต้องฉีกใหม่ๆค่ะเอาแกนกลางออกนะคะ ใบมะกรูดอันนี้ แกงแบบนี้เราจะไม่ใส่ใบโหระพากันนะคะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ใบโหระพามันจะเป็นแกงแบบนู้นแกงมะเขือแกงอะไรไปค่ะ ใส่ใบมะกรูดค่ะอันนี้จะเป็นเหมือนแกงคั่วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวพี่สุไปล้างแล้วก็เดี๋ยวเราไปผัดกันที่กระทะเลยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเด็ดใบมะกรูดไปสักนิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปใส่ใบโหระพา <laughs> ให้กลิ่นมันเป็นแกงคั่วค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปที่กระทะกันค่ะ ค่ะวันนี้เราจะทำแกงคั่วกันนะคะ เดี๋ยวพี่สุจะใส่น้ำมันลงไปค่ะ แกงคั่วมะระ น้ำมันประมาณตะหลิวหนึ่งค่ะ ไม่ต้องเยอะเพราะว่าเราไม่ได้ผัด เราจะใช้แกงกับกะทินะคะ พี่สุก็จะต้มจืดไปด้วยค่ะมะระ ไม่เสียเวลาค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ เราก็จะใส่หมูสามชั้นของเราค่ะ เอาใส่หมูสามชั้นไปคั่วก่อนนะคะ ให้เขาแข็งนิดนึงแล้วเราค่อย เดี๋ยวเขาจะหักไปก่อน หมูพวกนี้เขามาแบบ อ่อนแรงค่ะ โอเคค่ะ เริ่มแข็งขึ้นมานิดนึงละหมู เราก็จะใส่พริกนะคะ ไปสักก้อนหนึ่ง พริกแกง แกงเผ็ดเจค่ะ ใส่น้ำไปนิดนึงค่ะ ถ้าคนที่เขาทำด้วยหมูสดเขาก็จะผัด เขาก็จะเอาเครื่องผัดกับไอ้นี่ก่อน ถ้าคนที่เขาทำหมูสดนะคะ หมูสามชั้นสดเขาก็จะเอาเครื่องกับกะทิเอาเขาจะผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ แต่ของเราอ่ะมันเป็นหมูเจ มันเป็นหมูแห้งไงคะ เราก็เลยต้องผัดหมูของเราก่อน หมูของเรามันจะเหลวอะค่ะ หมูมันจะนิ่ม ผัดให้มันต้องเอาไปทอดให้มันเซ็ตตัวนิดนึง ค่ะ ไปค่ะ พี่สุขออนุญาตใช้มือไปเลยค่ะ อย่างข้น ค่ะ ก็ใส่หัวกะทิไป อร่อยง่ายๆสไตล์พี่สุค่ะ ช้อนเล็กๆอะค่ะ ช้อนโต๊ะเล็กๆเตี้ยๆไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้ามันหวานไปเดี๋ยวมันจะหวานเจื่อยนะคะ ให้มันออกแนวหวานกะทินะคะ แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวไปหนึ่งอะไรนะหนึ่งตะหลิวอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสกันค่ะ มาชิมรสกัน ให้มันออกหวานจากกะทิอาจจะอร่อยค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ แต่ว่าอยากได้ผงปรุงรสนิดนึง ให้มันแหลม สัก ประมาณช้อนชาหนึ่งเนี่ยค่ะ ใส่ไปนิดนึง ให้เขาดึงรสนิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็ใส่กะทิที่เหลือเลยค่ะ ค่ะหัวกะทิที่เหลือ โรยด้วยใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดเมื่อกี้นี้ ใส่ไปค่ะ ค่ะ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จ เล็กใบหนึ่ง <laughs> ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย ค่ะ มาตักใส่จาน กะทิเล็ก ค่ะ แกงคั่วมะระเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าร้านนะคะ ตามพี่สุมาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับพี่สุอีกครั้งหนึ่งค่ะ 4 โมงกว่าละ ค่ะ พอดีช่วงกลางวันนะคะ มีลูกค้าเก่ามาจากสมุทรปราการ 4 คนค่ะ ก็เลยทำดูดวงอะไรกันไปเสร็จแล้วก็เลย จานนี้มันจะเป็นอาหารตอนเย็นแล้วค่ะ วันนี้ทำแกงคั่ว มะระนะคะ ใส่กับหมูสามชั้นเจค่ะ นี่ค่ะ แซ่บเวอร์ค่ะ อร่อย มันหวานมันไม่ใช่หวานน้ำตาลนะ มันเป็นหวานกะทิค่ะ มันอร่อยค่ะ แล้วอีกจานหนึ่งชามหนึ่งนี่ก็คือ มิโซะซุปค่ะ <laughs> ชามขนาดนี้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะมาทานอาหารเย็นนะคะ พี่สุก็จะมาพูดถึงที่ 16 พฤศจิกาถึง 15 ธันวานะคะ เป็นคนซื่อสัตย์ สุขุม มีความขยันหมั่นเพียรแล้วก็รอบคอบนะคะ มีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ ดูข้างนอกอาจจะดูเข้มแข็ง แต่ว่าลึกๆในใจแล้วอ่ะค่อนข้างที่จะเปราะบางนะคะ อ่อนไหวจะเป็นเซนซิทีฟสักหน่อยหนึ่งนะคะ ค่ะ แต่ก็มีความทะเยอทะยานสูงนะคะค่ะควรจะปลูกดอกโบตั๋นแดงนะคะจะทำให้เกิดโชคลาภนะคะแล้วก็มันจะเพิ่มความโรแมนติกเข้าไปด้วยนะคะ สักนิดนึงค่ะ ค่ะกำลังเข้าสาย1900อยู่ถ้าใครจะโทร1900ก็รอสักครู่หนึ่งก็1900 1900 33รหัสพิสูจน์คือ932ยิงตรงมาเลยนะคะ นาทีละ15บาทค่ะตรงนั้นค่ะ มันเป็นแกงโบราณนะคะสมัยก่อนเนี่ยค่ะรุ่นคุณย่าเขาชอบทำ แกงโบราณ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยทานกันนะพวกคนรุ่นใหม่มะระอย่างเงี้ยมะระอย่างเงี้ยทานไม่ค่อยทานกัน อร่อยนะเนี่ย คือมันจะข้น หวานมันจากกะทินะคะจะอร่อยค่ะ ไม่ใช่หวานจากน้ำตาลน้ำตาลก็คือจะอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าหวานกะทิค่ะอร่อยค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพิสุแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะกดติดตาม กด subscribe นะคะกดติดตามกด กระดิ่งให้พี่สุด้วยกิ้งกิ้ง <laughs> นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย